วัดธาตุประสิทธิ์ หรือชื่อเดิมวัดธาตุ โดยอาศัยมูลเหตุที่ชาวไทยเผ่าญ้อกลุ่มแรกที่เข้ามาบุกเบิกพบพระธาตุเก่าแก่เป็นนิมิต จึงให้ชื่อว่า วัดธาตุนาหว้า ลักษณะขององค์พระธาตุเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสอง ฐานซ้อนกันเป็นชั้นอิฐ มีซุ้มจัตุรมุข ในซุ้มมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ พระธาตุนาหว้าเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มาช้านาน มีการบูรณะซ่อมแซมมาหลายยุคหลายสมัย เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก องค์พระธาตุเกิดชำรุด ยอดพระธาตุหักลงทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ วัดจากระดับดินสูงเพียง ห้า เมตร เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ได้บูรณะเปลี่ยนทรงรูปพระธาตุใหม่ เป็นสี่เหลี่ยมมณฑป คล้ายองค์พระธาตุพนม ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และดินจากสังเวชนียสถานสี่แห่ง ที่พระเทพรัตนโมลีแก้วกันโตภาโส อดีตเจ้าคณะจังหวัดเป็นผู้อัญเชิญมาบรรจุไว้ในองค์พระธาตุ พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า พระธาตุประสิทธิ์